สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวนอกสถานที่ในการใช้งานเจ้าตัว Xiaomi Pad หก กับแท็บเล็ตที่พีใช้งานมากับงบ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ซึ่งพีซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ปลอดภัยในการสั่งซื้อ พีซื้อมาราคา เจ็ดพันแปดร้อย ซึ่งสเปคบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับ พี่ใช้งานตัวนี้มานอกสถานที่ในการพกพา ซึ่งนำไปใช้งานจริง ซึ่งตัวนี้ผมเป็นรุ่น Wi-Fi เนาะ พี่ก็นำมือถือเจ้าตัว Poco สี่ เจ็ด ห้า Redmi สี่ ซี หรือว่า Poco เอ็ม หก เอ็ม หก Pro หรือว่าตัว Honor เอ็กซ์ หก บี เอ็กซ์ เจ็ด ซี หรือว่า Honor สองร้อย Smart ที่พี่เอามาปล่อย Hotspot บอกเลยว่ามือถือจำพวกนี้อ่ะปล่อย Hotspot คือดีมาก Tecno Spark ต่างๆ หรือว่า Tecno Pova หรือว่าตัว Infinix หรือว่าตัวของ Samsung จะขอแนบลิงก์โปรโมชั่นล่าสุดใต้คอมเมนต์และใต้คลิปนี้กับมือถือเรทราคา สองพัน สามพัน สี่พัน ที่พี่รู้สึกว่านำมาใช้งานคู่กับแท็บเล็ตตัวนี้มันมีความคุ้มจริงครับ วันนี้พี่จะมาให้ชมเลยว่ามันเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้ ซึ่งพี่พกพาไปใช้งานจริงครับ มาดูว่าเฮ้ย body ของตัวนี้มันมีความแข็งแรงและก็ความทนทานจริงครับ ซึ่งดีไซน์เอาตรงนะ มันมีความสวยงามในการออกแบบมาก พี่ชอบดีไซน์มากครับ คือดีไซน์ในการเก็บ detail อ่ะ ซึ่งตัวโมดูลกล้องครับ ด้านฝาหลังผมจะตัวนี้จะเป็นกล้องหลัง สิบสาม ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี นะผมตัวนี้ซึ่งเป็นไฟแฟลช แอล อี ดี ที่มีความสวยงามมากครับ ดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้เขียนว่า Xiaomi นะครับ ซึ่ง body เป็นแบบ unibody ลำโพงเป็นลำโพง สี่ ตัว Dolby Vision Atmos ครับ ซึ่งลำโพงบอกเลยว่าเสียงมีความกระหึ่มมากครับ เป็น ซี พี ยู Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ผมตัวนี้ ซึ่งให้เรามาเกินสเปคมากครับ โคตรสุดครับ พี่ชอบ body ในการออกแบบมาก รู้สึกว่าพี่นำไปพกพาต่างๆครับ มันมี body ที่จับแล้วมัน feeling คือดีมาก อีกตัวคุ้มนั้นในการพกพาคือเจ้าตัว Redmi Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด หรือว่าตัว Redmi Pad เอส อี สิบนิ้ว หรือว่าใครอัปเกรดหน้าจอใหญ่ก็ไปเจ้าตัว Xiaomi Pad หก เอส Pro หรือว่าตัว Xiaomi Redmi Pad Pro ซึ่งมีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ ถ้าใครมองหาแท็บเล็ตราคา rate สี่พัน ของ Honor ก็ Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ ก็ถือว่าคุ้มมาก หรือว่า Honor Pad เก้า ซึ่งสเปคบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกันมาก ตระกูล Redmi Pad Pro หรือว่าตระกูลตัว Xiaomi Pad เก้า หรือว่าตัว Redmi ต่างๆครับ หรือว่าตัว Honor Pad เก้า นะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นมือที่น่าใช้งานมากผมแท็บเล็ตตัวนี้นะ นี่ครับ มันดีไซน์สวยจริงครับ ตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างผม ซึ่งหน้าจอบอกเลยว่าหน้าจอสู้แสงคือดีมาก หน้าจอให้มาสิบนิ้วเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ครับ touch กดบอกเลยว่า feeling คือดีจริงนี่ครับ touch ดีมาก แล้วหน้าจอตัวนี้สู้แสงคือเกินคำว่าคุ้มจริงครับ สู้แสงโคตรดีครับ ดูครับผมว่ามันสามารถใช้งานนอกสถานที่ได้ดีจริงครับ ครับหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ สองจุดแปด เค ความคมชัดบอกเลยว่าสุดจริงครับ คือเป็นหน้าจอที่มีความคมชัดมาก นี่ครับให้ดูใกล้ๆเลยว่าหน้าจอมันคมชัดจริง ซึ่ง ยู ไอ ของตัว Xiaomi ตัวนี้อัปเดตเป็นตัว Android สิบสี่ เป็น Xiaomi Hyper โอ เอส ผมซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าสุดจริงครับ Wi-Fi ก็ support เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน สี่ Wi-Fi ห้า ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมในการเชื่อมต่อ ตัวนี้ผมเป็นพอร์ต Type C นะผมตัวนี้เวอร์ชันสาม ซึ่งสามารถนำมาต่อจอทีวีหรือว่าต่อพอร์ต Type C พี ดี ในการเชื่อมต่อจอภายนอกได้ ซึ่งให้มาเกินกับค่าตัวมากครับ นี่ครับผมซึ่งบอกเลยว่าพีใช้งานตัวนี้มาคุ้มจริงครับลำโพงเสียงมีความกระหึ่มจริงครับ มาดูว่ากล้องหลังผมเป็นไงบ้าง กล้องหลังเป็น สิบสาม ล้านเลนส์แบบ Ultra เอช ดี ถ่าย สี่ เค ผมได้ด้วยนะผมตัวนี้กล้องหลังดูครับผม นี่ครับผมกล้องหลังบอกเลยว่าสุดจริงครับกล้องดูครับผมในการใช้งานตัวกล้องปึ๊บกล้องคือบอกเลยว่าชัตเตอร์ในการกดคือโหดจริงครับ แล้วสีสัน skin tone ของกล้องสับพีนะ รู้สึกว่ากล้องคือแจ่มมาก กล้องอย่างแจ่มอะเอาตรงว่ากล้องคือเจ๋งจริงครับ คุณภาพของกล้องนะ พีให้ สิบ เต็ม สิบ กับแท็บเล็ตเลยครับโอ้น้ำหนักของตัวเครื่องก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัม กับความบาง หกจุดห้าหนึ่ง มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าเป็น body ที่ใช้งานได้ดีมาก ผมมีการปรับตัวนะครับ white balance ของรูปภาพด้วยเออซึ่งในการปรับก็ปรับง่าย ผมไม่เหมือนกลางคืนนี่ครับผมมีฟังก์ชันต่างๆ มีวิดีโอคู่ด้วย ซึ่งให้มาสุดยอดมากเรื่องกล้องครับ ซึ่งเป็นแบบที่ใช้งานดีมาก โคลนแอปได้ แบ่งหน้าจอได้ ซึ่งลำโพงบอกเลยว่ามันมีความกระหึ่มมาก ลำโพงถ้าพีเปิดจริงๆนะเสียงมันจะมีความดังมากครับ คือแบบกระหึ่มจริงๆครับ ดูครับผมลำโพง
Still go, even when
คือลำโพงเนี่ยเสียงเบสเสียงกลางบอกเลยว่าสุดยอด แล้วเสียงคือเป็นคุณภาพของเสียงที่มีคุณภาพจริงครับ มาดูว่าเสียงถ้าที่กลางแจ้งจะเป็นไงบ้างนะครับ
feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เห็นไหมครับว่าเสียงบอกเลยว่ามันมีคุณภาพของเสียงมากครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาคือสะใจจริงครับ คุณภาพบอกเลยว่าเกินคุ้มจริงครับผมตัวนี้ สี่ เค ผมในการ support คือเป็น เอช ดี อาร์ เลยครับ หน้าจอดี touch ดี แถม support สี่ เค ในการใช้งาน ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาครับผมในการ support ดูครับผมว่าหน้าจอคือมัน support สี่ เค เอช ดี อาร์ ได้ หกสิบ เฟรมด้วยนะครับผมสีสันบอกเลยว่าสู้แสงคือดีมาก หากพีผมเปิดตัวนี้ในที่กลางแจ้งนะ มันยังแสดงผลหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ เกินคุ้มค่าคุ้มค่าตัวมาก นี่โคตร work เลย สีสันโคตรแจ่ม ซึ่งพีชอบมากครับตัวนี้ ดูครับขนาดพีเปิดแบบให้ดูเลยว่ามันมันแจ่มจริงอะในการใช้งานที่เอามาแบบใช้งานจริงครับ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่พียังมอบให้เลยว่ามัน the best มากกับความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ ตัวกล้องให้มาผมกล้องหน้าก็ถือว่ากล้องหน้า แปด ล้าน skin tone ก็ถือว่าดีมากครับ ซึ่งหน้าจอผมมันมีความคมชัดมาก support เป็น เอช ดี อาร์ สิบ และ ดี ซี ไอ พี สาม ผมตัวนี้มีตัว Dolby Vision Netflix เป็น แอล หนึ่ง ดูหนังหมดเลยว่าตัวนี้ให้มาคือจบเล่นเกมเนาะถ้าพีขอพูดเล่นเกมครับ ตัวนี้ให้มา ซี พี ยู บอกเลยว่าตอนนี้ยังมีความเร็วความแรงมาก กับตัว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ซึ่งความเร็วบอกเลยว่าแต่ปัจจุบันนี้ยังมีความเร็วมากๆครับ อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดคือ frame rate นิ่งมาก Genshin Impact พีปรับเป็นกลางๆ สูงๆ ถือว่าสบายหายห่วง พับ จี Mobile gyro คือดีมากครับผมตัวนี้ Free Fire Max ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมา happy มากครับ เอาตรงนะมันเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานโคตรดี Performance ต่างๆครับผมจบปากกาก็ support ด้วย ตัวนี้ตัดต่อวิดีโอผมพี่ตัดต่อผ่าน Luma Fusion คือการ render ผมในวิดีโออ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ work มากดูครับ อันนี้วิดีโอ สี่ เค นะ คือพี render ผมดู มันมีความ smooth มากในการใช้งานครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีมอบให้เลยว่า the best ของ the best ในการที่เอามาใช้งานจริงๆครับ คุ้มจริงไม่อวยนะผมตัวนี้ ซึ่งพีเอาตรงใช้งานจริงๆ จะอวยทำไมครับ เป็นอะไรที่อยากมาแชร์ประสบการณ์มากว่ามันคุ้มจริงครับ ซึ่งเอาตรง สิบ เต็ม สิบ ไปเลย ใครหาให้แบบตัวนี้ถ้ามีของนะ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มจริงครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์การสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ